สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคสะดุ้ง นาคบรรทม และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ชีวิตมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับงานอะไรบางอย่างใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการริเริ่ม เป็นการเริ่มต้นแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะสำเร็จ แต่สุดท้ายก็จะสำเร็จแน่นอนค่ะ การเจรจาเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือการเจรจาติดต่อธุรกิจต่างๆ จะมีความสำเร็จรออยู่ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง อุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้ ท่านจะสามารถฝ่าฟันและผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของท่านเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงรักใคร่เอ็นดู และให้การช่วยเหลือสนับสนุนแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ ให้ตัวท่านมีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจการงานที่ทำอยู่เสมอตลอดทั้งเดือนค่ะ ในเดือนนี้ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ท่านจะมีความสำเร็จได้ลาภผลได้ผลประโยชน์ ผลกำไรจากธุรกิจเหล่านี้ค่ะสำหรับท่านที่กำลังสมัครงานหรือรองานอยู่ เดือนนี้ท่านอาจจะต้องรอการตอบรับสักหน่อยนะคะ แต่สุดท้ายท่านก็จะสำเร็จสมดังที่ท่านตั้งใจไว้ ท่านจะได้ทำงานในองค์กรที่มีความมั่นคง มีชื่อเสียง หรือได้งานได้ลูกค้าตามที่ท่านปรารถนาค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคเนรมิตเมือง นาคทรงครรภ์และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การเงินภาพรวมในเดือนนี้ถือว่าคล่องมือ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง แต่ก็มีรายจ่ายหลากหลายช่องทางเช่นกัน และหนึ่งในนั้นก็เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือเสียเงินเพื่อซื้อบ้านที่ดินคอนโดค่ะ ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้ปรับเพิ่มเงินเดือน หรือได้เงินพิเศษต่างๆ จากการทำงานเพิ่มเข้ามา และมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินอยู่ค่ะ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยง หรือการทำธุรกิจที่ต้องมีการลงทุน หรือได้โชคลาภจากการทำธุรกิจที่มีความเสี่ยงค่ะ บางท่านอาจได้รับมรดกตกทอดจากวงตระกูล อาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองของมีค่าต่างๆ หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งค่ะ ท่านมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์มาครอบครอง หรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคสหาย นาคผจญครุฑและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ช่วงนี้ท่านมีโอกาสเข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อย อาจเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพของตนเอง หรือเดินทางไปเยี่ยมเยียนบุคคลอื่นค่ะ เดือนนี้ท่านอาจมีอารมณ์แปรปรวนง่าย มีความสับสนทางอารมณ์ อันเนื่องมาจากความเครียด ความกดดัน ท่านจะมีความคิดมาก ขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหากับคนรอบข้างได้ค่ะ ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร โรคกระเพาะอาหารและลำไส้ อีกทั้งขอให้ท่านระมัดระวังโรคเก่าที่เคยเป็นแล้วจะกลับมาเป็นซ้ำ หรือมีอาการกำเริบได้ค่ะ รวมถึงระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางไว้ด้วยนะคะ ไพ่เองก็แนะนำให้ท่านถวายสังฆทานยา บริจาคสมทบทุนซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ บริจาคสมทบทุนช่วยเหลือสัตว์พิการ หรือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก และตามกำลังศรัทธาของท่าน แต่ขอให้หาโอกาสทำบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญ ขอให้ท่านสวดมนต์เจริญภาวนา ทำสมาธิ ตามอิริยาบถต่างๆที่ท่านถนัด ที่ถูกจริตกันกับท่าน และกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับตัวของท่านเอง ให้กับบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ให้กับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน และอย่าลืมค่ะ อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล เสริมบารมีให้กับตัวของท่าน และผู้พยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและผ่านพ้นทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคเทวี นาคปราพยศ และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสพบเจอญาติพี่น้องหรือมิตรสหายเก่าที่เคยห่างหายกันไปนาน โดยกลุ่มคนเหล่านี้จะชักนำให้ท่านรู้จักกับเพศตรงข้าม ที่มีทัศนคติ มีนิสัยคล้ายคลึงกันกับท่าน ซึ่งตัวท่านอาจจะยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกสเปคในทีแรกค่ะ แต่ท่านก็สามารถคบไว้เป็นกัลยาณมิตร ไว้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคตได้ และชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน มีโอกาสที่คนรักเก่าจะติดต่อเข้ามา หรือได้พบเจอกันกับคนรักเก่าด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนนี้ท่านมักจะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักเข้ามากระทบจิตใจเสมอค่ะ ตัวท่านและคนรักมักมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ในเดือนนี้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านเอง หรือฝ่ายคนรักของท่าน มีความรักในลักษณะที่ปิดบังซ่อนเร้น ให้ระวังจะถูกเปิดเผยด้วยนะคะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ